ครับโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนอนหมอนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการปวดคอครับไอตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ครับเป็นหมอน ขน ห่านครับดูความนุ่มของมันครับ นอนปุ๊บยวบเลยครับ นะครับ นี่คือหมอนธรรมดา ซาตินครับหรือหมอนอะไรก็ตามราคาร้อยกว่าบาทนะครับนี่ มันจะหนึบๆนะครับหนึบอันนี้คือสองร้อยกว่าบาทนะครับขนห่านขนห่านขนเป็ดขนอะไรพวกนี้ครับหรือยางพาราครับมันจะมีความนุ่มยวบนะครับ คราวนี้หมอนแบบนี้ครับถ้านอนนะครับ คุณผมรับรองว่านะครับอาจจะ หรือว่าปวดคอครับ นะครับว่านอนแบบนี้ปวดคอเพราะมันนิ่มเกินไปนะครับ หรือว่าขึ้นอยู่กับสรีระของคนนะครับแต่ว่าผมนอนแบบนี้ปวดคอแน่นอนครับ และถ้าคุณจะซื้อหนอนพวกขนเป็ดขนห่านหรือยางพารานะครับที่มีความนิ่มแบบนี้แนะนำนะครับว่าเราซื้อมาสองใบครับนะครับซื้อใบเดียวรับรองว่า ปวดคอครับนอนไม่ได้นะครับปวดคอครับถ้าเป็นหมอนมันจะหนึบๆนอนสบายครับนะครับไม่ปวดคอครับจากความรู้สึกของผมตัวเองนะครับก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูว่า วิธีการนอนหมอนให้ปวดคอครับก็คือต้องเป็นหมอนที่มันมันมีความหนึบๆนิดนึงครับอย่างเงี้ยมันนุ่มเกินไปนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็ประมาณนี้ครับแนะนำวิธีการนอนครับถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วครับมันนะครับมันนิ่มแล้วเสียดายครับไหมซื้อมาใบเดียวนะครับจะทิ้งก็เสียดายหรือจะไม่ใช้ก็เสียดายครับวิธีการคือเอาหมอน ที่คุณนอนประจำแบบนี้ครับมาวางแบบนี้ฮะ ด้านนอนก็นอนนี้ครับนะครับมันจะช่วย มันจะช่วยได้ครับนะครับ ก็ถือว่ามันดีกว่าเราซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอาไว้รองคอแบบนี้นะครับนอน ลักษณะแบบนี้ครับวางลักษณะนี้ ขัดกันขัดเป็นตาทับแบบนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมนอนแล้วถือว่าไม่ปวดคอครับนะครับก็ แนะนำเพื่อนๆเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ ลืมเปิดแฟลชครับ โอเคครับ